วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดอาชีพสามีป้ายแดงของปูไปรยาสักหน่อยค่ะ ขนาดมดดำยังบอกเลยนะคะว่าคอนเฟิร์มผู้ชายคนนี้รวยมากจริงๆค่ะ มากแบบตะโกนเลยนะคะ ใครที่ไปเวียดนามต้องได้อุดหนุนสินค้าของเขาอย่างแน่นอนค่ะ คือก็ถือว่าเป็นบรรยากาศงานแต่งที่เป็นความฝันของใครหลายๆคนนะคะ หลังจากที่แฟนคลับเนี่ยก็ได้มีการชมบรรยากาศงานแต่งงานของปูไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์กไปแล้วในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยค่ะ ที่เบเวอรี่ฮิลล์นะคะ เมืองลอสแองเจลิสค่ะ สหรัฐอเมริกา ก็ชมบรรยากาศกันเต็มที่เจ้าสาวก็สวยสวยดูดีไปหมดเลยค่ะ นอกจากความรักของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวที่มันจะอบอวลคละคลุ้งในงานแล้วนะคะ สถานที่เอ่ยเครื่องประดับต่างๆนานาเองก็แบบว่าค่อนข้างจะ perfect ไปทุกอย่างคือไร้ที่ติแล้วค่ะ แน่นอนคือว่าทางด้านของปูไปรยาเองเนี่ยเธอก็เป็นดาราสาวลูกครึ่งไทยสวีเดนในวัย สามสิบสี่ ปี ได้มีการเข้าพิธีแต่งงานกับ Mr.Quoc นะคะ ซึ่งเป็นหนุ่มนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐี แฟนหนุ่มเขาอายุ สี่สิบหก ปีค่ะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยบอกเลยว่าเห็นทีไอ้ที่แสบตาสุดๆเนี่ยคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากสร้อยเพชรคุณผู้ชมคะสร้อยเพชรที่ว่าที่เจ้าบ่าวไม่ใช่เจ้าว่าที่เจ้าบ่าวคือเจ้าบ่าวเลยค่ะตอนนั้นนะเขามอบให้มูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาทสร้อยเพชรอย่างเดียวนะคะ แล้วมูลค่างานแต่งของปูไปรยาในครั้งนี้ก็สนนราคาเบาๆค่ะไม่เยอะ ถ้ารวมกับชุดแต่งงานแบรนด์ดังเนาะสร้อยเพชรที่เจ้าบ่าวมอบให้ค่ะ ดอกกุหลาบทุกสายพันธุ์ที่มากองรวมกันอยู่ในงานค่ะ ตกแต่งสถานที่ใหม่นู่นนั่นนี่สนนราคาเบาๆอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ล้านบาทคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งทุกคนตาลุกวาวมากโหแต่งงานแบบจำนวนเงินมหาศาลขนาดนี้เลยเหรอ แล้วอยากรู้เหลือเกินว่าแฟนเธอทำงานอะไรกันแน่ สงสัยกันใหญ่เลยค่ะว่าแฟนของปูไปรยาคือใคร ทำไมถึงควักเงินแต่งงานมากกว่า สองร้อย ล้านบาทขนาดนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนเนี่ย เหมือนก็รู้แค่คร่าวๆนะคะ ตามที่เหมือนว่าในข่าวลงเนาะ เขาจะบอกว่า Mr.Quoc เนี่ยเขาเป็นสามีปูไปรยานะ เป็นคนเอเชีย เป็นนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีนะ รู้จักกับปูไปรยาผ่านทางคุณแม่ ซึ่งตอนแรกเนี่ยปูไปรยาเองเขาก็แบบไม่ได้สนใจอะไรอ่ะ เออก็อย่างนั้นอ่ะก็คุยได้ไม่ได้มีอะไร แต่ด้วยความที่เธอเนี่ยสามารถพูดคุย สามารถปรึกษากันได้ทุกเรื่องเลย ทำให้ความรักมันเริ่มจะก่อตัว พูดอะไรปุ๊บเออเข้าใจอย่างงู้นอย่างนี้ความรักเริ่มก่อตัวขึ้นมาแบบในที่สุดแล้วค่ะ วันใดวันหนึ่งเนี่ยเหมือนมันก็เริ่มสะสมขึ้นมา แล้วจู่ๆพ่อของปูเนี่ยเขาก็ป่วย Mr.Quoc นั่นแหละค่ะที่อาสาไปเฝ้าไข้ให้ แม้จะยังไม่รู้จักกันดีพอ จึงทำให้ปูเล็งเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออซาบซึ้งนะ แล้วก็ยังเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของการทุ่มเทในการทำงานของปูไปรยาด้วย มันรู้สึกลงตัวละ จึงทำให้ทั้งคู่เข้ากันได้ดี จนอายุเนี่ยต้องบอกว่าห่างกัน สิบสอง ปีนะคะ มันก็ไม่เป็นอุปสรรคแล้วค่ะในความรัก กระทั่งตัดสินใจคบหาดูใจกันมานานกว่า สอง ปี แล้วตัดสินใจแต่งงานกันในที่สุดค่ะ ซึ่ง ซึ่งเหมือนว่าตอนนั้นน่ะ หลายคนก็สงสัยใช่ไหมคะ ใน ในช่วงหนึ่งของรายการเนาะ คือรายการข่าวใส่ไข่ มดดำคชาภาตันเจริญเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในพิธีกรเขาก็เล่าเรื่องราวอาชีพของสามีปูไปรยาเนี่ยบอกว่า Mr.Quoc นะเขาเป็นสามีของปูไปรยาเขาเขารวยมากจริงมดดำ confirm เลยว่ารวยมากนอกจากจะเป็นนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีแล้วยังเป็นเจ้าของกาแฟที่ประเทศเวียดนามอย่างเวลาที่หลายคนจะไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยอาจจะเป็นของขึ้นชื่อของเวียดนามเลยนั่นแหละค่ะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไปก็จะไปซื้อกาแฟยี่ห้อนี้หรือว่าซื้อกาแฟที่นี่ซึ่งเป็นกาแฟของแฟนคุณปูไปรยานั่นเองค่ะถือได้ว่าไม่ธรรมดาแล้วนะคะระดับมหาเศรษฐีเลยเป็นงานแต่งงานที่ค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆจริงๆนั่นแหละค่ะ